อืม ให้ละพี่น้องเอ้ย มันเหี่ยวบ่
อืม
เซ็ตเซ็ตก้นให้เพิ่น
แสบ
นี่ชูนี่
อืม ว้ายน้ำฝนหน่อย ไปบาทนี่พี่น้องเอ้ย กำลังมุ่งหน้าออกจากปิ้งไก่เซโนสู่ เข้าสู่เมือง เซอ่ะเซงไฟเนาะ
โอ้แค่
เมืองไซบุรี
เมืองไซบุรีเนาะเมืองไซบุรีแล้วก็เข้าสู่เมืองท่าแขกพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ฮักออกจากอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้ออุทุมพรปีกไก่เซโน
ผ่านสองเมือง
ก็คนต่อคนทางกับพี่น้องกันแหละคอยไป
ตามสภาพ
ตามสภาพเพราะว่ากับค่ำคืนแน่พี่น้องและรถแรงล่างขออย่างเดียวเด้อขออย่า ให้ฝนตกค่ำก็พอพี่น้องเลย ถ้าฝนตกลงมาอีกแห้งกระเต็กแล้วพี่น้องเลย ยากแล้วเนาะ เอา
โอ้เลขหวยเราก็บ่ได้ซื้อซ้ำมื้อนี้เนาะ
โอ้ยเนาะ
ลืมเด้นี่
เลขสอกยังไง
<laughs>
ก็มาเลขเจ็ดนั่นแหละ เจ็ดสามไป
จะมักเลขเจ็ดบ่
ว่าเพิ่นมาสามคน
โอ
เจ็ด้สามทุก
เอาเอาเอาพี่น้องเลย ก็เล่นบ่ได้ดอกพี่น้องอยากจะลองมึงจักซีซ่าหาสิบบาทนี่แหละ
เดี๋ยวมีโชคกับเราเนาะ
เพื่อมีโชคค่าน้ำหมกน้ำมันนะพี่น้องเลย อ่า เอากราบทักทายเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะที่ให้เกียรติและติดตามนะครับชม อ่าทางสามเคยกำลังมุ่งหน้าไปส่งทางอ้ายบุญเฮงเนาะ อ่าแล้วก็สาวคำมอน พร้อมด้วยน้องน้ำฝนโตหน่อยพี่น้องเอ้ย
ซื้อน้องน้ำผลนั่นแหละเนาะเป็นอันนั้นแต่เป็นแต่แพงนั่นแหละ
น้องน้ำฝน แมน
ซื้อพ่อซื้อแม่ตั้งให้สุดเท่านั้นแหละ
ตะมุตะมิซ้ำเนาะลาก็โอ้ย
ทางทางคมได้
หน้าทางดังคมได้พี่น้องลูกเพิ่นก็ได้
มือก็งามได้นิ้วมือนิ้วเท้างามเบิด
แม่น เป็นผู้ฮู้ซ้ำน่ะเงียบจิ๊บกินนมแล้วก็ได้ นอนแล้วก็
แอะน้อยนึง
อืม
เสียนเพิ่นอีกปวดเหี่ยวปวดหยัง
โดยโดย
ธรรมดาแล้วก็เลี้ยงไว้
เฮ้ยเมียเป็นเพื่อนแต่เพิ่นหรอวะ
เอาออกจากเซโนพี่น้องออกจากเซโนนี่ก็
ได้ถูกหรอวะ
เวลาเวลาทุ่ม
เพื่อเปียก
ครึ่งเนาะพี่น้องเด้อ
เป็นมัน
ทุ่มครึ่ง
ชื่นเลยเด็กน้อยเป็นสีหน้ายันแบบนี้
มาเบิ่งกันว่าเราเดินทางสิฮอดจุดหมายปลายทางเฮือนซานเรานี่
โอ้ยรถ
สิจักโมง
หกล้อคันนี้เสียแซงสับเนาะ
อ่า เนาะพี่น้องเอ้ย
ทาง ทางพักงาม
ติดตามรับชมไปนำกันเด้อขอขอบคุณคุณขมุกขอบใจหลาย
คุณขี้ไง
คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ ส่งกำลังใจมาอย่างล้นหลามเนาะบ่จากทางคอมเมนต์บ่จากทาง Messenger เนาะทางแอปทางไลน์พี่น้องโอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบใจหลาย มีกำลังใจสู่ต่อพี่น้องเลยเนาะ คลิปคลิปนี้เนาะ หลายผู้ละคนคลิปคลิปนี้ก็โอ้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อเนาะสวย ผู้ตกทุกข์ลำบาก ย่างตามทาง
ถึงคิวรถเมล์
พี่น้องเลยเนาะ
เซโนแล้
โอ้ ย อ่าก็ขอให้ได้บุญและกุศลกันเบิดสุขสุขคนนั่นแหละเนาะ ที่ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย
แวะกินข้าว ก่อนเดินทางต่อ
โอ้ย รับแล้วบ่น้องน้ำฝนเพิ่น
หลับ
รับแล้วโอ้
อินจี้นอนอีกแล้วสบายดี
นอน
สบายดีสบายดีสบายดีกินข้าวกินน้ำอิ่มเนาะ
จ้ะ
อิ่มครับ
นอนนอน
อิ่มอิ่มโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าแค่นี้แต่ลุงจันทร์เพิ่นไปหาเลาะซื้อปลา
อืม
ไอ้ปลาได้หางปลามาหางหนึ่งพี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าเราจำนำซอดก็เห็นแล้วก็กระบาบก็เพราะ อ่า
พอดียังยังปิ้งเดียวทำได้
อ่า
เดี๋ยวพี่ท้ายเนาะ
คือว่าคือสิคือเอาไว้ให้เรานี่ได้บ่แล้วก็ได้
ปิ่งสุดท้ายอีกเนาะ
เออ
มากับน้องมันน้ำฝนเนาะ
ลำบากกันเลยได้พี่น้องเลยเนาะเห็นแต่แมงนิ้วเพิ่นตอนนั้นก็กินข้าวบายเกลือ
ตำหัวข่าเด้
เงียบเข้าไปตำหัวคา
ตำหัวข่าแม่น้องอินเตอร์กินตำหัวข่าได้
ซุมื้อซุมื้อโอ้ยว่ะ
ตำหัวข่ากับเกลือไปสั่น
แล้วก็โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนะผู้ เป็นแม่เนาะก็จะเลี้ยงเฮามาได้นี่โอ้ย
อืมนี่แหละเพิ่นพ่อแม่เนาะตู้เนาะ
ยากลำบากหลายเนาะผู้เป็นแม่คืออ้ายเราบอกหั้นแหละ อ่าอ้ายบุญเฮงโอ้ยตะกี้ เนาะถ้าบ่เป็นพ่อเราตัวเองนี่บ่
บ่ฮู้นะ
บ่เข้าใจเลยเนาะอ้ายเนาะ
บ่เข้าใจบ่ถูก
อ่า
อันนี้เฮาถูกแล้วจึงว่าโอ้
อ่า
ก็เฮาจะโอ้ได้กับพ่อแม่เฮาบ่อยู่นำเฮาแล้ว
แม่นละ
อืม
อืม จังว่าเพิ่นก็ว่ามีหยังเนาะความช่วยเหลือเพิ่นได้ ช่วยพ่อช่วยแม่ได้พอมี
เออมีแฮงเฮ็ดโลดเนาะ
อ่ามีเงินมีแรงอะเฮ็ดโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามันสายเกินไปก็โอ้ยบ่ได้ละ
จมน้ำล้างเอาคืนมาบ่ได้นะตู้เนาะ
แม่น นี่แหละเนาะความดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ความดีน่ะมันเฮ็ดยากเลยพี่น้องเอ้ยความชั่วนี่แป๊บเดียวชั่วนี่
เฮ็ดบุญหยัง แม่น
นั่งอยู่ซื่อเอ่ยออกมาคำเดียวก็ชั่วโลดได้ผู้สาวเนาะ
อ่า ความดีนี่ยากเลยพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องพยายามสร้างกุศล
เฮ็ดบุญหยังก็บ่โทเฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่
แม่น
แม่นนั่นแหละ
พระอรหันต์ใหญ่แท้นะ
อืม
แม่น
พอดีแหล้วอ้ายเมื่อรอบนี้ก็ถือบุญเนาะเฮ็ดบุญนำแม่เนาะ
บุญใหญ่เลยแหละทางบ้านเฮาก็ส่ำนี้เนาะตู้เนาะแม่นบ่
อ่า เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งมุกตั้งใจสิเฮ็ดบุญนำแม่นำแม่เพิ่นว่ากลับไปรอบนี้
บุญเงินห่อข้าวสากประดับดิน หนาวอยู่บ่น้องลูกหนาวอยู่บ่
บ่
ยังตุ่มเอาเด้อเพิ่นมีผ้าอยู่พี่น้องเอ้ย
แล้วบ่สิเอาน้องชะเอา
อืม <laughs> โอ้ยทั้งญาติพี่น้องโทรมาก็ดีใจนำแหล้วเนาะ
ใจเออ
นอน
ตะกี้ก็เป็นห่วงเด้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็สิบ่นอนว่าบ่ท่า
อืมพี่น้องทางกันทางผัวพี่น้องเนาะ
<laughs>
โดย
อ่า
โทรมา เพิ่นคองคอยถ่ายอยู่เนาะ
อืม
เอาเนาะ
ซ่าแน่เด้อเดินทางเด้อ
ถ้าว่าญาติพี่น้องทางทางอ้ายเห็นเนาะก็
อืม
ไว้วางใจเนาะทางเฮาสิไปส่งให้ด้วยความระมัดระวังหน่อยเนาะ
อืม อ่า เพิ่นก็จนบ่อยากเชื่อพุ่นแหล้วเนาะ ที่ว่าสิมาส่งที่ซิโนเพิ่นว่า ยิงยาวเลยบาดนี้
นี่คือเห็นนี่แหละพี่น้อยเนาะเพื่อนเพิ่นสิออก
แบบนี้แหละนี่ก็มาฮอดซิโนก็
อืม
มันมืดมันหยังเนาะ
ถ่าอีกเด้
จักเพิ่นสิฮอดจักโมงจัก
แม่น
ถ่ารถออกอีกได้นี่เลย
สิตก อยู่ไสนะเฮาอดบ่ได้ก็เลย ตัดสินใจไปส่งเพิ่นซะ
ก็มามาฮอดนี่ก็มานั่งท่ารถออกอีกอะ
เด้อ
แม่นจักสิ
รถออกอีกบ่แม่นว่าก็สิยิงยาวเลยจอดนั่นจอดนี่อีกเด้
เออ
เด้อบัดรถนั่งหลายคนบัดจนลูกไห้ลูกหยังบัดนั่นรบกวนเพิ่นหั้นนะ
จอดพักหันพักนี่ บาปแล้ว
เข้าใจเพิ่นอยู่
เอา เอาละเนาะกลับไปนำกัน เมื่อนำกันแหละถึงวันศีซ่าก็ขอให้มันฮอดเนาะเพราะว่า
ประมาณสองชั่วโมง
อ่า
เพื่อถนนหนทางเด้
เลย
กลางคืนกับกลางคืนเนี่ยรถมันสวนกันหลาย
อ่าแม่นละ
อันตราย
อืมอืมอืม
คอยเบิ่งนำกันนี่แหละเอ่อหกหูหกตานำกันเด้อ
เลย
<laughs> ให้นอนแต่ผู้อุ้มลูกซะ
เบิ่งนำกัน อ่า
อัน
เบิ่งไปนำกันเนาะพบตา
ข้อยว่าบ่เห็นเนาะข้อยว่าแฟดลัดจี้สิตาก่อน
เออเอาซะเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องกันเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วอยากนอนก็นอนเลยเอ้ยเด้อน้องอ้ายเด้อ
นิ้วยืดนิ้วยืดอยู่
อ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยจี
แข่งกันตาตีบๆเลย
อ่าโอ้ร่มพูดคุยกับโชเฟอร์เองพี่น้องเอ้ย
เงียบเรื่องทางก็ได้เลยคล้ายกับ
เพื่อให้โชเฟอร์เพิ่น เหงานอนเนาะ อ่าเพราะว่าโอ้ สุว่าโชเฟอร์รอบนี้ทำงานหนักจะได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังขาจังมาแล้วบ่จักเมื่อนี่พอดีแหละ
อ่า ปกตินี่ขับรถมาสำนี่พักผ่อนนอนเฮือนแล้ว แต่ยิ่งยาวต่อคือว่า อ่า งานหนักอยู่โชเฟอร์เขาก็นะ
โอ้ว่าแล้วนี่หกร้อยกิโลนี่สับกรุงเทพบ่จักนี่เนาะ
อ่ากลับไปกลับมา
อยู่กรุงเทพนี่หกบ่หรือแปด หกร้อยหรือแปดร้อย
อ่า อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวก็สิถ่ายทำบรรยากาศ การเดินทางให้พี่ให้น้องนะครับไปชมเป็นบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อ ทางไปนำกันเนาะ ไปพี่น้องเลย
เซโน กินข้าวกินน้ำแล้ว เราออกจากเซโนได้มาหน่อยหนึงแล้ว โดย โดยเพิ่นมือส่งคนบ้านเลย
<laughs> ไล่บ่
นะไอ้กินข้าวแล้วบ่ไอ้
เอาอะไรโทรถามข่าวพี่น้องเลยเนาะ
มันปะ
เพิ่นว่าเพิ่นไปตีกลับเลยเพิ่นว่า
มันป่าบ่
โดย ทางยาก ทางยากเลย กำลังออกจากเซโนได้มาประมาณ สิบห้านาทีสามนาทีล่ะ เมื่อบ้านเมื่อบ้านละสิโทร สิโทรบอกอีกเทื่อนึง โดยแม่นแหละ
พี่บ่าวกระเพาะเล่า
โดย โดย
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วกินแล้วไอ้เนี่ยกินข้าวกินน้ำแล้ววะ อ๋อ
กินข้าวเด้อบ่าวบุญเด้อ เราเป็นโรคกระเพาะได้
ข้าวแล้วผมว่า โดย นอนแล้วนอน
กำลังกินแมม
แล้วเรากินนม
<laughs> แอกบางนึงนะยิงยมมันก็มิดเลยได้พี่น้อง
โดย โดย
อืม
โดย
กินยา
โดย ตก ฝนบ่ได้ตกทางนี้อ่ะ
อยู่อยู่สิปนตกบ่
อ่า
โอ้ฝนดีเนาะสิปนเนาะ
อืม
โอ้นี่แหละเป็นนั่นเนาะ
มีมีใครได้แต่บ่มีผล
ระยะการเดินทางแบบนี้ละรถใหญ่หลาย คุ้มหลาย
นะครับ โอ้หลายเทื่อได้ครับเพิ่นก็โทรมาเดี๋ยวไม่ได้เพิ่นก็สิบ่นอนเพิ่นว่า ถ้าหลานน้อยมาฮอดก็สินอนเพิ่นว่า
<laughs>
โดย เออ
อยากเห็นหลานเนาะ
โทรถามอยู่
อืมทางมาบุญบรรปาพี่น้องกันเนาะ โทรมาถามข่าว
เมื่อเช้านี่มีแต่ น้องโทรหาเพิ่นก่อนแหละ เพิ่นจังหูข้าวหูข้าวฮะ แม่นล่ะ แม่นล่ะ โดย เพิ่นว่า เพิ่นว่าประมาณสิบโมงเลยเหรอวะ โดย เพราะว่า เพราะว่าเส้นเส้นทางมันก็จะยากเลยเด้อ
แล่นได้หกสิบเอาเอ้ย แล่นได้แต่หกสิบจะไหวบ่ไหว แล่นรถบ่ได้เลยนี่ คุ้มหลาย
โดย
เจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ชั่วโมง
สัญญา
ยามมาดีแล้ว
โดย
ปึ๊บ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 
โดย
อืม
โดย ไกลกันอยู่ไปมาไกลกันอยู่ประมาณ โอ้ยบ่ฮอดบ่ฮอดสิบลักดอกแต่บ้านไปหาท่าพลังฮะ ประมาณเจ็ดแปดลักนี่ล่ะ
อ่าอ่าอ่า อันนั้นเนาะถ้าว่ามีโอกาสไปเล่นถ้ำนางองค์นางเอียนเนี่ยสิได้ไปหา
โดย
ก็เลยโทรหาเราหน่อยเนาะ
โดยโดย
มีหยังหักแพงกันไว้บัดนี้เนาะรู้จักกันไว้
โดย โดย
อืมเนาะ
ผู้ชื่ออยู่บ่บ่าวยังโทรหาเจ้า
โดยเนาะ
บ่าวยังโทรหาเจ้า
อ่า
เออ
อ่า รู้จักกันนะ ใหญ่เพิ่นก็เห็นแล้วก็ มา ส่งค่ารถเนาะ
โดย
โอ้ง่ายขนาด เป็น ญาติพี่น้องหรือว่าเป็นพ่อแม่ก็ยัง ไล่ออกจากบ้านได้เนาะ แต่ว่าอันนี้คนบ่รู้จักกันก็
อึ๊บอึ๊บ
ในส่วนในช่วยอ่า
อึ๊บ อ๋อโถพี่น้องทาง
ว่า
อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ทางทีมงานเนาะมาบุกนป่าโทรถามข่าวข่าว
ดีใจนำเนาะ ไปฮอดเซโนแล้วก็
อ่าเห็นเพราะว่าเห็นในคลิปว่าทางลุงจันทร์เนาะก็ได้ อาสาเนาะมาส่งทาง
ญาติอันว่าทางเมียโทรมาเลย
มาบุญเฮงเลยว่าซั่นเนาะก็เลยโทรมาถามตึม
มีโทรมาเทื่อหนึ่งโทรมา แบบว่า โทรมาถามว่า
บุญอันนี้ก็บุญเนาะ
บ่มี โดย
อ่าบุญบุญพ่อบุญพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าบุญเฮงเนาะ
โดย
อ่า อายุก็ห่างกันปีหนึงพี่น้องเอ้ยเราสามสิบสี่บางคนก็สามสิบสามปีสิบห้านี่ก็สิเข้าสามสิบสี่แล้วเนาะ โดยโดย เอาสนอมีแต่เดินทางสาได้เสนอ
โดยโดยโดยขอบมุกกับใจให้หลายเด้อ
โดยโดยเดินทางตลอดปลอดภัยวันนี้เนาะฮอดบ้านฮอดช่องเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ
โดย โดยฮอดบ้านแล้วสิโทรหาดอก
อ่า โดยโดยโดยเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยโดยโดย เด้ออยู่ดีมีแฮงอ้ายก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยโดย โดยสบายดีสบายดีโดยโดยเนาะเอาเอาไปไปละเนาะโอเคเนาะ
เอามันป่าโทรนำโทรถามเนาะ
โดย
<laughs> เออ ห่วงพี่น้องเนาะ เอ่อยัง ของใจเพราะว่าเว่าตอนน่ะว่าสิสินุอึ๊บอึ๊บ
ฮะ ฮะ
ไปกันเลยให้
อ่า ป้า
ตื่นแล้วบ่
นอนแล้ว
นอนแล้วเออกินนมแล้วก็นอน พุ่นแล้วเพิ่นเพิ่นสิตื่นช่วงดึกๆพุ่นตื่น
ดึกๆเออ
อ่าช่วง สิบสองโมงบ่ายโมงหนึ่งพุ่นแล้วตื่น
เย็นเย็นเนาะเก่ง
มึนตาเมาเมาแล้วบัด <laughs> เอ้ย เอาลองฟังไปทำเนาะ
ไปดูนะคืนนี้เรา คืนนี้
บ่เด็กน้อยบ่เด้อเขาขี่รถตรงนู้นบ่ให้
เนาะแบบมันคือเอามันแบบว่ามัน คือเอากล้วยอู้แล้วเนาะ
เรา ไปหมู่ไปเป้นะ
อ่า นอนม่วนนะ ว่าเห็นรอยยิ้มทั้งสองคนพี่น้องนะเฮาก็ เอฟ ซี ปลาดุงเบิ่งเห็นก็มีความสุขเนาะเห็นจมเจ้าบ่ทุกข์บ่หยังมีรอยยิ้ม
โดย
สู้ต่อไป สู้ไปพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดินทางไประยะระยะ ตอนนี้ก็ออกนอกจากตัวเมืองอุทุมพรแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยากมืดๆแน่ละบาดนี้พี่น้องหนทางก็ได้ อืม ให้ละพี่น้องเอ้ย มันเหี่ยวบ่
อืม
นี่คือ
อืมเซ็บเซ็บก้นให้เพิ่น
นี่ทิชชู่นี่
อืม ว้ายน้ำฝนหน่อย
ให้นะ
อืมมีผ้าเปียกเนาะ
ตามัน
มันต้องใส่ผ้าเปียกเช็ดแต่ว่าเราเอาทิชชู่เช็ดแล้วมันจะแข็ง
จะเป็นพุทธบ่
อืม
เป็นพุทธล่ะ
อืม
ฮะ
เวลามันซุ่มมันเปียกมันให้มาได้อีกหน่อย
ใช่ใช่อะไรเนี่ย
อืม
โอเค
จะเพ่เอาบ่
อืม
งานนะ เออ
<laughs> เปลี่ยนแพเพิ่นเอา อืม
ลงนะ
<laughs> บ่ให้บ่ให้บ่ให้
เออ
อืมอืมอืม อืมเปลี่ยนผ้าอ้อมผ้าอ้อม
บ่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 อุ้ยอุ้ย จับขึ้นไหม
อืม
จับแขนมา
เออ
เอาตุ้มเอาบัดนี้
บ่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 
ตุ้มไว้ตุ้มไว้บัดนี้
บ่พอมักนะ
อืมตุ้มไว้ตุ้มไว้โอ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 ้
ลมมันเป็น
เย้เช้าแล้วคนเก่งคนเก่ง <laughs> อืม
อืม
อืม <laughs> เงียบแล้ว <laughs> มันเปียกเนาะ
เสียบ
อืม
มันแสบก้นมันเปียกมันเย็นเลย
ก้นนะ
เหนียว อืม
เออ
อืม <laughs> เอาแล้วใช้ว่าเพิ่งไปใช้ เข้าห้องน้ำบ่ ให้บ่โดนเนาะ
อืม
<laughs> แป๊บเดียว ข่อยเวลาเด็กน้อยให้ตกใจตกใจข่อย
น่า
เออแบบ
เจ็บจนเนาะ
เออแบบคือสิเจ็บสิหยังหั่นน่ะ เพิ่นสมัยลูกข่อยเด้ตอนเรา ยังน้อยๆโอ้ยให้ เพราะว่าเด็กน้อยนี่บ่ฮู้เลยเนาะเวลาเพิ่นให้น่ะเพิ่นสิจักเจ็บจักหยัง
บ่ฮู้ บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเจ็บบ่ฮู้บ่หยัง
เออถ้าว่ารุ่นปีเออปีปลายยังฮู้ฮู้เว้าได้ยังฮู้อยู่
ชี้ได้อยู่เนาะ
เออ นี่นะมีแต่ให้อย่างเดียว
เย็นบ่บ่จัก
อืม มัน
เย็นบ่เอ่ย เย็นขาบ่ เนาะ
อ้าวอดเอาอดเอา อากาออกมาจาก เซโนประมาณ สามสิบโลเนาะ
เมืองไซบุรี
อ่าจะเข้าเมืองไชยบุรีบ่ล่ะเนาะ เมืองไชยบุรีแล้ว เอาแล่นไป อ่าถ้าเป็นแม่อยากเข้าห้องน้ำมันยังก็บอกเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปทำกันต่อ ยังมืดยังมัวอยู่เลยพี่น้องเด้อยังพาเขาสู่เมือง เขาสู่เมืองใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังสิมุ่งเข้า อ่าเซงไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเซงไฟ จะได้ครึ่งทางวะเนาะยังบ่ครึ่งซ้ำบ่จัก อ่า
ทางยาก
ทางยากหลายพี่น้องเว้ย
ทางเปเพ
อ่าถ้ามันซ้ำนี่ตลอดยังว่าโอเคอยู่นี่ กี่ช่วงนี้กี่โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย แล่นรถ บ่ได้เนาะ
ยากยากอยู่เด้ เงียบเงียบ
เดี๋ยวเมื่อ ใจทางพายเขานอนแล้วบ่ <laughs> นอนแล้วเนาะ ทางเมียนอนแล้วพี่น้องก็โอ้ยเมื่อยอยู่บ่อ้าย เมื่อยอยู่เนาะ
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ <laughs> อดเอาอดเอาจังไดก็ฮอดได้พี่น้องเอ้ยโหนจักหน่อยแล้ว <laughs> บอก โดนเติบแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครึ่ง
อ้าย ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยตรงถามโชเฟอร์เฮาน่ะเมื่อยบ่โชเฟอร์บาดนี่
อืม
เมื่อย <laughs> เมื่อยแล้ว
เออแต่คนนั่งนี่ก็ยังกัน เบิดเลยนะบ่ใครลัง
อ่า
คนขับนี่ทั้งเยอะกับบีบเยอะกับ
อ่า
เหยียบ คุ้มกับบ่ปานนั้น
เอาเอาสู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปชาวโอเคพี่น้องเอ้ยทางบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะ อ่าถ่ายคลิปภาพบรรยากาศการเดินทางนำส่ง สามแม่ลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าส่งออบกอดของครอบครัวเนาะพี่น้องทาง อ่าเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปจะได้ก็ติดตามชมกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเด้อเบิดสุขสุขคน สบายดีพี่น้องเอ้ย